ยืนยันเตรียมเฮอัปเดต สิบเจ็ด เมษายน หกสิบห้า กลุ่มนี้รอรับเงินพรุ่งนี้ ห้าร้อย เงินเข้าหลายกลุ่มบัตรคนจนรอปลายเดือน สวัสดีค่ะทุกคนรับสวัสดีท่านผู้ชมกรับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศก็มาพบกันในวันที่
ก
สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ยืนยันแล้วนะคะก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องหลายกลุ่มผู้โชคดีนะคะจะได้รับเงินกันในวันพรุ่งนี้นะคะในส่วนของรายละเอียดกลุ่มไหนได้เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะรวมไปถึงกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมีข่าวดีปลายเดือนนี้นะคะจะมีการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องบัตรคนจนกลุ่มนี้ในส่วนของรายละเอียดไปเช็คกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ท่านอื่นได้รับทราบเท่ากันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและแน่นอนนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะสืบเนื่องมาจากพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่สอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับการโอนเงินจากทางรัฐบาลสำหรับเงินต่างๆสวัสดิการช่วยเหลือต่างๆนะคะมีอะไรกันบ้างนะคะแน่นอนนะคะที่จะได้รับชัวร์บัตรคนจนนะคะเงินสดสามารถกดใช้ได้ในวันพรุ่งนี้ก็คือค่าน้ำค่าไฟนั่นเองนะคะค่าน้ำนะคะสูงสุดหนึ่งร้อยบาทส่วนค่าไฟสามร้อยสิบห้าบาทใครที่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็รอรับเงินกันได้เลยค่ะส่วนพรุ่งนี้อีกกลุ่มนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับคนละห้าร้อยบาทนั่นก็คือกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมคนละห้าร้อยบาทนั่นเองสำหรับค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยนะคะแน่นอนนะคะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมนะคะสำหรับเงินในส่วนตรงนี้นะคะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนมีนาคม
ซึ่ง
สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เดือนสุดท้ายแล้วนะคะที่ได้รับค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยคนละห้าร้อยบาทนะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะคืบหน้าสำหรับเงิน สามพัน บาทกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะสารวัตรกำนันอสนะคะที่ได้รับเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยเช่นกันคนละ สามพัน บาทนั้นจะได้รับพร้อมกับพ่อแม่พี่น้องอสมในวันพรุ่งนี้หรือไม่เพราะปฏิบัติหน้าที่กันมาแล้วจ่ายย้อนหลังให้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะซึ่งทางช่องนะคะก็หาข้อมูลนะคะแต่ยังไม่พบนะคะว่าจะโอนพรุ่งนี้หรือไม่กลุ่มนี้นะคะถ้าได้รับเงินเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้อย่างไรอย่าลืมนะคะคอมเมนต์แจ้งข่าวสารให้กับทางช่องบ้างนะคะก็ขอให้ได้รับกันในวันพรุ่งนี้นะคะจ่ายรวดเดียวให้กับทุกท่านเลย สามพัน บาทนะคะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามาอีกสำหรับเงินล่าสุดที่มีข่าวออกมาในช่วงนี้นะคะบัตรคนจนกลุ่มนี้นะคะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินปลายเดือนนี้จริงหรือไม่จริงนะคะซึ่งก็มีข้อมูลอัปเดตออกมาแล้วสำหรับเงินที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุผู้มีรายได้น้อยก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนละห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนานห้าเดือนนั่นเองงวดแรกนะคะก็ตามข่าวสารเลยนะคะจะได้รับปลายเดือนเมษายนนี้สิ้นเดือนนี้นะคะจะติดตามข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะว่าจะได้รับเงินกันวันไหนนะคะซึ่งสำหรับความคืบหน้าทางช่องมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบตามลำดับค่ะคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ